สวัสดีครับเถ่าตะเขียวเตี้ยวยังหนุ่มสามทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับมื่อนี้กลับมาผมมาพอกับสามทิดอยู่หน้าธงคือเก่าพี่น้อง ครับกลับมาสวัสดีพี่สวัสดีน้องเฮาอยู่นี่ครับ หน้าธงนี่แหละครับ ก่อนสิไปหน้าธงก็เลยแวะว่าสิมาอัปเดตเบิ่งสถานที่ก่อสร้าง ให้พี่ให้น้องเบิ่งจัก วางจากข้าวจากเล็กจากน้อยครับว่าระดับน้ำมันสิ ลดระดับลงซ้ำใดความเสียหาย มันสิมีเท่าใดเนาะครับ ครับก่อนอื่นเสาร์มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบสองครับยี่สิบสองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันจันทร์นะครับยังเป็นวันหยุดชดเชยอยู่ครับหยุดชดเชยวันนี่ละวันเขาพรรษานี่แหละครับ สามทิดกับพึ่งออกเวียนออกการออกงานมาครับก็ออกไม่ให้ไปหน้าคือเก่านั่นละ ก็สิพาพี่พาน้องเข้ามา เบิ่งให้เบิ่งหน้าเราก็สิพยายามใส่จัก เด็กจักน้อยไปเบิ่งว่าที่มีปูมีปลาได้ไป พ่อได้ไปปิ้งไปแจงง่ายบ่เนาะครับ นี่แหละครับระดับน้ำลดลงแล้วพี่น้องแต่ว่าน้ำก็ยังลงมาเรื่อยๆอยู่ ในลำห้วยเนาะครับ นี่ครับ ก็สามารถ ย่างขามได้แล้วครับนี่ นี่ครับเบิ่ง ซากปรักหักพังหรือว่าเศษไม้ เศษก่อไผ่เศษไม้อีหยังต่างๆที่น้ำได้ พัดได้สะมาเนาะครับ นี่น้ำมันก็ลงมาจากข้างบนเทิงไถหน้า ไถหน้าเฮ้านี่แหละครับ ทอกระลุดออกทอหนึ่ง ตะลิ่งกับพังไปหลายครับนี่พังไปหลายรถ ก็ ทำได้แน่บ่ได้แน่พี่น้องรถใหญ่รถหยังนี่ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิดำเนินการต่อได้บ่บุครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็เข้าหน้าฝนเต็ม ฤดูแล้ว ช่วงนี้ก็เดือนกันยาแล้วสิงหานี่ก็สิ เนี่ยเสียงเพลงก็ขึ้นมาแล้วพี่น้อง เสียงน้ำโตนครับ นี่ครับนี่มันมันพังแล้วครับสลิง เอาเอาจังแม่พ่อกันยุพุ่นครับให้เพลงมันจบสะก่อนพอดีผู้นำหมู่บ้านเพิ่นเปิดเพลงเปิดหยังเพิ่นสิประชาสัมพันธ์หยังบ่ครับ นี่ครับน้ำข้างบนก็ลงมาเรื่อยๆอยู่อันนี้เป็นหน้าสามทิศเนาะครับนี่ให้เขาจ้าห้อที่ห้อว่านไว้ครับน้ำก็ ลดระดับลงแน่อยู่พี่น้องแต่ว่าเขามันอ่อนนั่นที่มันสิฟื้นง่ายบ่ อันนี้ก็เป็นของหน้าข้างกันครับเพิ่นก็ระบายน้ำลงมาเรื่อยๆอยู่ น้ำก็ยังเต็มท่อคือเก่าครับ อีกจักมือสองมือพุ่นละครับจังสี น้ำก็จังสีอ่อนลง มันอยากค้างน้ำใส่อยู่ครับแต่ว่าก็เสียวน้ำไม่ละมาใส่ ให้เขาอ่อนเฮามันฟื้นตัวจากเล็กจักน้อยก่อน โดยเฉพาะให้นี่ครับมันเป็นทางน้ำเลยล่ะ มันสิฟื้นง่ายบ่พี่น้องเขากำลังสิเกิด ถ้าเพิ่นบ่ระบายลงมาทางนี้เพิ่นก็จักสิระบายไปทางไหนเนาะครับ ทางฝุ่นมันก็ระบายไปคือกัน นี่ครับสำหรับข้าวเหนียวเฮา น้ำก็ แห้งออกแล้ว สามให้นี่ครับ แล้วก็ให้น้อง ให้น้องสินักก็มูครับเพราะว่ามันรับน้ำ เป็นที่สุดท้าย ต้องเอาน้ำไม้มาใส่ครับมันจังสิฟื้นเร็ว ตอนนี้ระบายน้ำเก่าออกไปซะก่อน ปัญหาหนึ่งที่มันนั่น ฟื้นตัวยากก็คือนกปากห่างล่ะครับเขาบินลงมาหากินอาหารกินปลากินหอย เขามาเหยียบเนาะครับเพราะมันตัวใหญ่นกปากห่างนะครับ อันนี้สิเป็นเขาที่ว่านไปก่อน มองไหนที่มัน เกิดบ่ดีที่มันห่างมันหยังก็สิได้หากามาสอมมาแซมแล้วครับนี่ บ่ยากครับหมองจังสิ ใส่เฮาบ่ได้ใส่ไว้หมองเก่าเด้อครับหลังอยู่ข้างบนพุ่นก็เอาลงมาไว้ข้างล่างน้ำกัน เพราะว่าน้ำมันอ่อนลงแล้ว เดี๋ยวให้นี่ก็สิค้างน้ำใส่แล้วครับนี่ ก็สิอัดน้ำอัดหยังไว้แล้ว อัดพ่อ มันท่วมหญ้าท่วมหยังครับ มองนี่เฮาก็บ่ได้ใส่แล้วครับนี่ นี่ ทอนี่บ่ได้ใส่แล้ว เอาลงไปใส่พุ่นแล้วครับ ปากตรงเฮามองเดียวเดี๋ยวจังไปยามน้ำกัน มันสิมีปูมีปลาบ่มื้อนี้ ไปไปเบิ่ง หน้าสะดุ้งจักหน่อยน้ำมันอ่อนลงแห้งไป เถียงหน้าก็ตีตะปูตีไม้ตีหยังใส่ไว้พอได้นั่งได้เศร้าแล้วล่ะพี่น้อง นี่บ่บ่ทันได้ เฮ็ดมันขึ้น ดีปานใดดอกเอาแต่พอได้นั่งได้เศร้ามีไอ้เศร้ามีแห้งก่อน นี่ครับตีไม้ตีหยังเรียบร้อยแล้วสามทิศแล้วครับมาเฮ็ดผู้เดียว โอ้น้ำน้ำลงแห้งครับ เพราะว่าทิศหลายแก้บ่ได้ กั้นไฟไว้ นี่ครับน้ำห่วยลดลงแห้ง แกก็บอกสามทิศอยู่ดอก แกอยากอัดไฟครับเพราะว่าแกอยากเอาน้ำของหน้าคือกัน เพราะว่าหน้าแกมันค่อนข้างสีสีอยู่ที่ ที่ดอนนะครับ มันโน่น มันต้องอัดไฟน้ำจังสีเขาครับ นี่ครับโอ้ลดระดับลงแห้ง ในคลองในหยังนี่น้ำสะน้ำเซาะไหลก็เป็นโศกเป็นหยังมัดพี่น้อง ก็สิมาตัดหญ้าน้ำนี่แหละครับน้ำเนื่นเถียงหน้าโน่นเถียงหน้าเฮานี่แหละมื้อนี้แต่ว่า เนี่ยบ้านเพิ่นว่าอยาก อยากเก็บกู้มันอยู่หน้าโคกออกพะนะย่านมันเน่า แต่เดี๋ยวจังไปคุยกันซะก่อนเขาสิให้ไปซอยบ่คันบ่ ให้ไปซอยสามสิบกับสิมาตัดหญ้าอยู่นี่แหละครับอยู่อยู่โน่นเถียงหน้านี่แหละเพราะมันเปลี่ยนมันหยัง ครับหน้าทรงหน้าหยังเฮา ปลากระแล่นขึ้นเรื่อยอยู่ครับผมแต่ว่าเป็นปลาสบท่งปลา ทางบ้านเอิ้นปลาสบท่งเนาะครับปลาปากแหลมๆนะครับ มันยานมันเน่ามันน้อยครับมันก็ได้ หาหกเดือนนึงเนาะครับ หกเดือนกว่า มันก็จำเป็นต้องเอาออกถ้าบ่ออกมันก็สิเน่า สิไปตัดล่ำไว้เดี๋ยวให้ลุงยัดล่อ รถไถมา ไถขึ้นให้ไปไปเบื้องไส้ครับ มันสิสวย ตอนนี้ก็สิแปดโมงแล้วหิวข้าวแล้ว มื้อนี้ บ่แดดครับแต่ว่าอยากเอาเอาจังน้อยพี่น้อง เมื่อกี้ก็ฝนมันก็ลิ่นลงมาอยู่ ลิ่นซ้ำถ้าภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่าเหี่ยวจักจั่นนั่นแหละครับ นี่ครับใส่ไว้นี่เมื่อครับทั้งสองหลัง เดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันเลยครับ มามารุ่นน้ำกันเลยครับ มีอะไรหรือเปล่า คือหมองเก่าวะ เป็นมินมิดครับ เป็นมิดมิดเงียบเงียบ ปลาขาวหน่อยครับนี่ปลาขาวหน่อย หลังนี้มีซ้ำนี่เดี๋ยวเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ ปลาตองครับนี่ ปลาตองปลาขาวคือกัน บ่ถือปลากระแง่งปลาเนื้ออ่อนคือจังเฮาใส่ในทอเนาะครับเนาะเดี๋ยวเทให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่หม่องนี้ก่อน เดี๋ยวเทให้เบิ่งอยู่นี่เลยครับ ขาวปลาขาวปลาตอง ขาวหน่อย ยานั่งมก ใส่ไว้ในทอมันจึงมีปากกระเงี้ยง น้ำมันอ่อนแล้วครับได้หมกหนึ่งพอดีพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเอาให้พี่น้องเบิ้ง นี่ครับ ได้หมกหนึ่งพอดี ไปแย่หน้าหมก หมกหน่อยๆอ้อน้อยๆ จ้ำน้ำครับ ไปพี่น้อง เก็บเมียนเรียบร้อยเอาตากแดดไว้ เอาไปให้ยานางเรียกมก ปะตองนี่ก็ไปตื้มกันครับครับที่เห็นพี่สาวยกสะดุ้งได้ พ่อได้ เห็ดลาบเหนียวได้อยู่ น้ำก็อ่อนลงแห้งอยู่พี่น้อง บ่ถือปลา เนื้ออ่อนปลากระแยงคือจังใส่ในทอครับ มันเหมือนเรากับบ่รู้มันขึ้นไปเหมือนเราครับ คลองนี่ป่ามันจึงขึ้นมาดีครับนี่คลองของเพิ่นนี่ครับขึ้นมาสาหน่อยนี่ เพราะว่า หน้าทางพี่มันสิกวางก็ทางของสามทิศเนาะครับ เนี่ยเขากำลังสิเกิดน้ำก็มาท่วม ของก็ตั้งตนตั้งล่ำได้ นี่ครับมันก็ระบายน้ำลงมาเรื่อยๆอยู่ เอาแต่เศร้าพี่น้องเอาขนาดบ่แดดก็เอาไหม เอาเห็ดบ่ เห็ดก็บ่ทันได้ออกปานไหนดอกบ่ทันได้พาพี่น้องขึ้น ไปเก็บเห็ดขึ้นภู จักเทืออยู่ปีนี้มันบ่ทันได้ออกครับ ให้เห็ดเรางกออกก่อน จังสิไป พาพี่น้องเฮาขึ้นไปเบิ่งเห็ด ตอนนี้มันบ่ทันได้ออกครับ มาหอดรถแล้ว เอาครับสรุปผลงานอีกจักเทือหนึ่ง ปลาไส้เฮา พอได้หมกครับได้หมกหนึ่งให้ยานางไปหมก ตัวได้เป็นเอาไปปล่อยที่ในสากระจ้างเลือกเอาปลาไหนมันสีย่างเนาะครับ ไปบันนี้สามทิศกับสีผ้าพี่ผ้าน้อง เข้าบ้านไปหากินเขาวกินน้ำซะก่อน กระจ้างสีได้ไปหาเห็ดเวียกเจ้าของครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าสีบรรยากาศสีดีบ่มีแดดครับแต่ว่าก็เอากับฮ้อน ป้าบันนี้พี่น้อง สามทิดกสิพาพี่พาน้องเข้าบ้านกสิเอาบรรยากาศหน้าทงไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ครับท่านนี้สามทิดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาเมื่อสุขุสุขคนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดติพาพี่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดกระเสียวไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ